DM Plus เนี่ยนะคะ ถ้าที่บ้าน มีสมาชิกในบ้านที่ทานเหล้าหรือว่ามีไขมันพอกตับ หรือว่าเป็นไต หรือว่ามีเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับหัวใจสมองอะไรพวกนี้ตัวนี้คือบีจอยพืชผักสวนครัวของเราเองเนี่ยนะคะ เป็นบีจอยพืชผักสวนครัวไทยๆของเรานี่แหละค่ะ มีสมุนไพรไทยๆหลายตัว จะพูดว่าพืชผักสวนครัว พืชผักสวนครัวก็ได้นะคะ พืชผักสวนครัวในบ้านเราที่เรากินปกตินะคะ แต่ยุคปัจจุบันเนี้ยเราจะไม่ค่อยได้ทานพืชผักสวนครัวพวกนี้ เพราะว่าเราใช้ชีวิตเร่งรีบกัน บางทีไปทำงานทานอาหารจานเดียวซะมากกว่านะคะ แต่ถ้าเราได้ทานตัวนี้เราจะทดแทนได้นะคะ ก็มีแบบว่าเหมือนผักน้ำพริกของเรานะคะ บ้านๆ มีขมิ้น มีมะขามป้อม มี อะไรนะมะระขี้นกอะไรประมาณนี้ทั้งหมด 20 กว่าชนิด โดยคุณหมอแพทย์แผนไทยเป็นคนปรุงสูตรนี้ขึ้นมา เลยมั่นใจว่าแล้วก็ได้ประสิทธิภาพค่อนข้างที่จะดีนะคะ ถ้าบ้านไหนมีแบบว่าผู้ป่วย หรือสมาชิกในบ้านมีสุขภาพร่างกายภายในที่ว่าไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับสมดุลในร่างกาย อวัยวะที่อ่อนวัย ตัวนี้เวลาทานไปแล้วอะอวัยวะภายในเราจะอ่อนวัยขึ้น ก็คือแข็งแรงขึ้นนั่นแหละค่ะ พออ่อนวัยขึ้นแข็งแรงขึ้นก็จะทำให้ เรามีภูมิต้านทาน เรามีภูมิต้านทานต่อโรคภัยไข้เจ็บต่างๆขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็โอกาสที่ว่าเราจะร่างกายเราจะ เสื่อมถอยลงตามอายุที่มากขึ้นก็จะน้อยลง เหมือนที่ว่าอย่างสมมติว่าคนที่สูงอายุหน่อยเขาแบบว่าภายนอกก็คือการดูแลผิวพรรณเข้าคลินิกใช่ไหมคะหน้าตาเขาก็สวยขึ้นแล้วก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ดูจะอ่อนวัยกับวัยปกติธรรมดา แต่อันนี้เป็นการบำรุงภายในภายในถึงภายนอก ภายในก็หมายถึงว่า สมมติว่าบำรุง สมองตัวนี้ก็คือพืชผักสวนครัวเราสมุนไพรไทยๆเราเนี่ยมันมีคุณประโยชน์อยู่แล้วนะคะสรรพคุณเขาโอเคอยู่แล้ว อันนี้จะดูแลถึงด้านสมองด้วย หลอดเลือดด้วย แล้วก็เส้นประสาทต่างๆ เส้นประสาทแล้วก็ไต หัวใจตับ แล้วรวมถึงตาด้วยนะคะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ว่าเป็นเบาหวานเนี่ย อันนี้สมควรที่ว่าจะ คนที่จะทานนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะสร้างแบบว่าพอเราทาน ถ้าเราทานยาคู่กับยาเบาหวานในแพทย์แผนปัจจุบันด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวนี้จะช่วยสร้างกล้ามเนื้อของเรา ไม่ให้กล้ามเนื้อภายในเราอักเสบ ตัวนี้จะสร้างไม่ให้ภายในเราอักเสบ ป้องกันมะเร็งด้วย เพราะว่าที่บอกว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นมะเร็งเนี่ย ส่วนใหญ่อะในร่างกายภายในเขาจะมีการอักเสบโดยที่เขาไม่รู้ เขาจะไม่รู้เลยนะคะว่าร่างกายภายในเขาอักเสบอยู่ แต่ทีนี้พอนานๆขึ้นแล้วอย่างเงี้ยจนอาการออกแล้วเขาถึงจะรู้ว่าอ๋อเขามีโรคมีโรคอยู่นะอะไรมีโรคเรื้อรังอยู่ แต่ถ้าเราดูแลร่างกายภายใน ของเราดีๆเราจะโอกาสที่ว่าจะเป็นโรคเรื้อรังค่อนข้างที่จะน้อยมาก ค่ะ จะหลีกเลี่ยงปัญหาตรงนี้ได้นะคะ จริงๆแล้วยกตัวอย่างนะคะจากคุณแม่เองนะคะคุณแม่ก็จะเป็นคนที่ทานอาหารเสริมค่อนข้างที่จะเยอะเลยแล้วก็เดินแทบไม่ไหวแล้วต้องใช้ไม้เท้าแล้วนะคะแต่ปรากฏว่าก็ให้เขาทาน บีจอยทุกตัวนี้เลยเมื่อก่อนเขาอาหารเสริมเขาว่ามีเป็นสิบๆอย่างเลยจนแบบคุณแม่ทานจนงงมากว่า ไม่รู้จะทานอะไรก่อนหลังหรือว่ากินอะไรด้วยกันได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้รวมถึงยาด้วย ไม่รู้ว่าใครมีเคยเจอปัญหาตรงนี้บ้างหรือเปล่านะคะตัวเนี้ย ก็พอตอนหลังก็ผลิตอาหารเสริมเข้ามาที่เราทำผลิตอาหารเสริมขึ้นมาก็ให้คุณแม่ทาน คุณแม่ก็มีทานยาด้วยเบาหวานด้วยนะคะทีนี้ พอให้เขาทานคุณแม่ดีขึ้นมีกล้ามเนื้อด้วย พอมีกล้ามเนื้อเขาแข็งมากอะที่น่องเขานะคะพอมีกล้ามเนื้อแล้วเขาก็สามารถที่จะเดินได้พอเขาเดินได้แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มีความสุขในการใช้ชีวิตอ่ะเขาก็ได้ไปเที่ยวอย่างเดิม ก็ไปกับคุณพ่อก็ไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเขาก็ไปทานนู่นทานนี่ได้ ทีนี้ก็เลยแบบว่าก็ดีใจแล้วก็ดีใจที่ว่าเราได้ทำผลิตภัณฑ์ อาหารเสริมขึ้นมาแล้วก็สามารถช่วยคุณแม่ได้นะคะให้คุณแม่ลูกมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นมาได้ตรงนี้นะคะที่แบบว่าเป็นอะไรที่ว่าคิดว่าบีจอย ช่วยคนในครอบครัวของเราได้นะคะหรือว่าถ้าบ้านไหนที่ว่า มีคนไข้หรือว่ามีผู้สูงอายุอ่ะถึงจะไม่ป่วยก็ แนะนำให้ทานนะคะเพื่อว่าอวัยวะภายในเราอ่อนวัยขึ้นและอวัยวะภายในของเราเนี่ยจะแข็งแรงมากขึ้นพอแข็งแรงภูมิต้านทานเราก็จะเกิดใช่ไหมคะพอภูมิต้านทานเราเกิดโรคภัยไข้เจ็บอ่ะก็จะไม่มี ค่ะก็อันนี้ถ้าคนที่ว่าไม่ค่อยได้ทานผักนะคะก็สามารถทานตัวนี้ได้ ค่ะเพราะว่าตัวนี้จะรวบรวมผักไว้อ่ะมากกว่า20ชนิด มากกว่า20ชนิดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวอันตรายไม่มีสเตียรอยด์นะคะตัวนี้จะไม่มีสเตียรอยด์เลยแล้วเพราะว่ามันก็เป็นพืชผักสวนครัวของเรานี่เองนะคะที่สมัยก่อนเราเด็กๆเราได้ทานกันอะไรประมาณนี้ แต่เวลานี้การทำอาหารอย่างนั้นก็อาจจะค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากมากขึ้นนะคะ ก็เลยแบบว่าเรามาพอมาทำตัวนี้ดูก็คิดว่าโอเคขึ้นนะคะ เราทุกคนในบ้านก็ได้ทานด้วย นะคะ ก็เหมือนเราได้ทานผักทุกวันนี่แหละค่ะ เหมือนเราทานผักที่ครบสมดุล ทุกวัน มีทั้งรสเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานและขม โดยคุณหมอบอกว่าเราต้องกินให้ครบ5รส ถ้าเรากินครบ5รสคือการปรับสมดุลร่างกายเราให้แข็งแรง และอวัยวะภายในอ่อนวัยขึ้น พออวัยวะภายในอ่อนวัยขึ้น ก็จะทำให้ โรคภัยไข้เจ็บอะที่จะเข้ามาหาเราเนี่ยก็จะไม่มีโอกาสที่ว่าจะ คือเรามีภูมิต้านทานนี่แหละค่ะ แล้วก็อย่างเคส อีกเคสหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าคุณหมอบอกว่าต้องทานให้ครบ5รสน่ะ อย่างอีกเคสหนึ่งเคสของคุณแม่เนี่ยค่ะ บ้านน้องสาวอ่ะจะทานอาหารที่ค่อนข้างที่จะจืดมากๆ จืดมากๆจริงๆ ทีนี้ คุณแม่เขาก็ทานอ่ะ ทานแล้วแบบว่าถ้าคนไข้ที่เป็นเบาหวานน่ะเขาจะทานอะไรไม่ค่อยลง เขาจะทานไม่ค่อยลง แบบว่าด้วยเขาทานอะไรไม่ลงก็เหมือนกันขาดสารอาหารด้วยนะคะ แต่ทีนี้คุณแม่เนี่ย น้องสาวก็ทำอาหารที่จืดไปอีก ปรากฏว่าคุณแม่เข้าโรงพยาบาล พอเข้าโรงพยาบาล คุณหมอบอกว่าขาดโซเดียม โซเดียมนี่ก็คือเกลือ ใช่ไหมคะ ก็ต้องไปกินเกลือเทียม เกลือทางการแพทย์นี่แหละค่ะ คนขาดโซเดียมนี่ถึงกับชีวิตได้เหมือนกันนะคะ อย่างที่ว่าประสบการณ์จากที่คุณหมอเขาเล่าให้ฟังนะคะ คุณแม่จะขาดโซเดียม เข้าโรงพยาบาลถึง2ครั้ง ขาดโซเดียมทั้ง2ครั้งเลย ถึงบอกว่าคนทุกคนน่ะต้องทานให้ครบ5รสในปริมาณที่สมดุล อันนี้จะมีครบ5รสแล้วนะคะ เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดและขม ค่ะ อย่างคุณหมอเขาแนะนำว่าสะเดาน้ำปลาหวาน ถ้าสะเดาน้ำปลาหวานเนี่ยรสขมเราได้ละรสหวานเราได้ เค็มเราได้ใช่ไหมคะ เผ็ดเราได้ อันเนี้ยเราก็ได้ละ คือร่างกายเราก็พอใจ ในที่ว่าเราต้องการร่างกายเราก็ รู้สึกดีขึ้นนะคะ สุขภาพแข็งแรงขึ้น แต่แล้วเราไปทานอาหารน่ะหวานเกินไป อะไรก็แล้วแต่ถ้ามากไปหรือน้อยไปไม่ได้เป็นผลดีต่อ ตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือว่า ชีวิตเราอะนะคะ ถ้าสมมติว่า หวานไปเปรี้ยวไปเค็มไปขม อะไรประมาณนี้ก็มันก็ไม่ดีอย่างหวานไปก็เป็นเบาหวานแน่นอนแต่ขาดความหวานก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะก็ตัวนี้แนะนำนะคะ DM Plus ถ้าบ้านไหนมี มีสมาชิกที่ว่าสูงอายุแนะนำให้ทานเลยนะคะ หรือว่าท่านไหนที่ ไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเอง หรือว่าไม่ค่อยมีเวลาทานผัก อันนี้แหละค่ะ เมล็ดผักหลากหลายชนิด 20 กว่าชนิดนะคะ พืชผักสวนครัวของเรานี่แหละค่ะ พืชผักสวนครัวของเรานี่แหละที่ว่าดูแลสุขภาพเราค่ะตรงนี้นะคะ คุณหมอปรุงสูตรมาให้อย่างดีแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบไทยๆของเรานะคะ ค่ะ ก็คือปรับธาตุทั้ง4ให้สมดุล